เปิดตัวแล้ว ThinkPhone by Motorola ใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง พร้อมฝาหลัง Aramid Fiber กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด อึดทนมาตรฐานระดับกองทัพ ล่าสุดทาง Lenovo ได้เปิดตัว ThinkPhone by Motorola ภายในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยเป็นสมาร์ทโฟนซีรีส์ Think รุ่นแรก ที่มีจุดเด่นทั้งงานดีไซน์ สเปค และความแข็งแกร่งอีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน ThinkPhone มีดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ด้วยฝาหลังสีคาร์บอนไฟเบอร์ วัสดุเป็น Aramid Fiber ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง แต่มีน้ำหนักเบา มีปุ่มสีแดงที่สามารถตั้งค่า เปิดทางลัดเข้าแอปพลิเคชันต่างๆได้ เช่น ปิด Walkie Talkie Microsoft Teams หรือแอปพลิเคชันอื่นๆได้ด้วยครับ สมาร์ทโฟน ThinkPhone ได้มาตรฐานทั้ง ไอ พี หกสิบแปด กันน้ำกันฝุ่นระดับ หนึ่งจุดห้า เมตร ได้นานถึง สามสิบ นาที พร้อมกันนี้ยังมีมาตรฐาน Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช ทนต่อแรงกระแทก หรือตกกระทบระดับกองทัพอีกด้วยครับ มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล มีค่า refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยดีไซน์กระจกแบบแฟลตกล้องหน้าอยู่บน พร้อมรูกล้องหน้าอยู่ตรงกลางด้านบน ใช้ชิปตัวแรงอย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ให้แรมสูงสุด สิบสอง กิก ส่วนรอมความจุสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด รองรับ พี ดี เอ เอฟ และมีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง และกล้อง Macro Vision ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมระบบ Auto Focus มีแอป Preload มาให้พร้อมใช้งานทั้ง Microsoft สามหกห้า Outlook และ Teams นอกจากนี้ยังมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้การเชื่อมต่อและส่งไฟล์ข้ามหาคอมพิวเตอร์ Windows ได้อย่างสะดวกด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมรองรับระบบชาร์จไวแบบมีสาย หกสิบแปด วัตต์ และชาร์จไร้สาย สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน ThinkPhone by Motorola จะวางจำหน่ายแบบ บี ทู บี หรือภาคองค์กรโดยเฉพาะไม่มีวางจำหน่ายในร้านค้าทั่วไปนะครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศสหรัฐ ยุโรป ละตินอเมริกา ตะวันออกกลาง ออสเตรเลีย และบางประเทศในเอเชียในเดือนหน้าครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ